สวัสดีครับ ผมมวยหูบักโจ้โคราชนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ วันนี้วันพุธนะครับ เป็นศึกชูเจริญมวยไทย ทางสนามมวยราชดำเนิน มวยชอบของผมนะครับ วันนี้คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างวีระชัยศิษย์ก้องสยามครับ เป็นมวยเตะแรงต่อยแรงครับ เข่าในบู๊ดุดันนะครับ มีไล่แขนขวางค้ำดันแทงเจ็บนะครับ ชื่อเสียงกระดูกคานผ่านมวยดีกว่า วันนี้พบกับกฤษณะสิงห์ป้อมปราบนะครับ เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ รูปร่างได้เปรียบเลยสูงใหญ่นะครับ เข่าในเดินลัดล็อกปั้มตีแข็งแรงนะครับ ปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่าวันนี้ชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยอ่ะผมดูว่ายังเป็นรองวีระชัยศิษย์ก้องสยามนะครับ วันนี้ผมมองไปที่วีระชัยศิษย์ก้องสยามนะครับ จะชนะกฤษณะสิงห์ป้อมปราบ อีกคู่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างแจ็คสยามสอสมหมายนะครับ เป็นมวยเตะแรงต่อยแรงนะครับ เตะขารุนแรงนะต่อยหมัดได้รุนแรงนะ ต้นๆเนี่ยผมดูว่าถือไว้ก่อนนะได้เปรียบนะครับ มีโอกาสเตะขาต่อยหมัดนับน็อกเลย วันนี้พบกับนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมกระทะเหล็ก เป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับ รูปร่างได้เปรียบนะครับ ออกแข้งซ้ายแข้งขวาเนี่ยแต่อาวุธไม่ไม่แรงเท่าไหร่อ่ะ เข่าในรัดล็อกปั้มตีแข็งแรงครับ เวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้ผมดูว่าโดนแล้วอาการมวยยังไม่การยืนระยะเนี่ยยังไม่มั่นคงอาการมวยเวลาโดนหนักๆแล้วมีโครงเคงครับ วันนี้ถือไว้ก่อนนะครับแจ็คสยามสอสมหมายเนี่ยมีโอกาสมีโอกาสที่จะเตะขาต่อยหมัดนับน็อกเลยต้นๆนะได้เปรียบนะครับ มองไปที่แจ็คสยาม ก็ฝากมวยหูของผมไว้ด้วยนะครับ คิดจะหาหูไปต่อสู้หน้าตู้อย่าลืมนึกถึงผมนะครับ มวยหูบักโจ้โคราช ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ